สวัสดีคุณมีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูพี่โอค่ะ
ครูติ๊กนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสองคนมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรคะคุณครูติ๊ก
กิจกรรมโยนบอลลงตะกร้าค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับกิจกรรมโยนบอลลงตะกร้านะคะ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งค่ะครูติ๊กค่ะเป็นกิจกรรมทางเลือกนะคะ ให้เด็กๆและผู้ปกครองร่วมกันทำตอนเด็กอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับกิจกรรมโยนบอลลงตะกร้านะคะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรง และก็ยังสนุกสนานด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ
และนี่นะคะคือลูกบอลนะคะเด็กๆ หรือถ้าเด็กๆไม่มีลูกบอลที่บ้านเด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นที่เป็นทรงกลมแบบนี้ได้นะคะ
ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือชุบ ตะกร้านั่นเองค่ะสำหรับเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าหากไม่มีตะกร้าหวายแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้ตะกร้าผ้าได้เลยนะคะ สามารถทดแทนกันได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเล
ไปเลย
ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูติ๊กและครูพี่โอนะคะ ก็มีคุณครูผู้ช่วยนะคะ นั่นก็คือครูอัศดาวุฒิคงเพชรหรือครูพี่อาร์ตนะคะ และครูกนกปรีดาสุริยะชัยหรือครูพี่แทน ซึ่งวันนี้คุณครูทั้งสองท่านนะคะ ก็จะมาร่วมกันทำกิจกรรมโยนบอลลงตะกร้าให้เด็กๆได้รับชมจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย กิจกรรมโยนบอลลงตะกร้าจะใช้ผู้เล่นสองคนโดยมีอุปกรณ์เป็นลูกบอลและตะกร้า เด็กๆอาจจะสลับกันเป็นผู้โยนบอลหรือเป็นผู้ถือตะกร้า ร่วมกับผู้ปกครองหรือพี่ๆที่บ้านได้นะคะ ต่อไปเด็กๆคนที่ถือโยนลูกบอลถือลูกบอลให้มั่นคงทั้งสองมือ แล้วมองไปที่ตะกร้าเป้าหมาย เพื่อโยนให้ลงนะคะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติและทำซ้ำๆ เด็กๆก็จะเกิดความชำนาญ และเด็กๆก็จะสามารถโยนโยนบอลลงตะกร้าได้อย่างแม่นยำค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูคิดว่าคุณครูพี่แทนและคุณครูพี่อาร์ตคงจะได้มีโอกาสนำกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆกัน วันนี้คุณครูพี่อาร์ตและคุณครูพี่แทนต้องบอกลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันกิจกรรมหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเมื่อกี้นี้เด็กได้ดูไปแล้วนะคะ วิธีการการโยนบอลลงตะกร้านะคะ ว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็ทำแบบไหนค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะครูติ๊ก
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง และฝึกประสาทสัมผัสมือกับสายตานะคะ เมื่อมีการรับส่งการเด็กๆก็จะได้รู้จักการควบคุมกล้ามเนื้อของตัวเองนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยล่ะค่ะ หลีกเลี่ยงจากการดูหน้าจอทีวี หรือว่าดูหน้าจอโทรศัพท์นะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูพี่โอกับคุณครูติ๊กก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกสนาน วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย